มาเอาปลาหมึกไปไฟฝากไม่ย่อยๆ
ฮะ
ใส่ปลาหมึกอะเส้นไว้ก่อนเดี๋ยวขายเขาปีนี้เดี๋ยวเขาเดี๋ยวมาใส่ดอก
วันนี้นะมาขายซอยกูซื้อได้เลยไปอาชีพปัจจุบันเลย
ใส่อันคือ
มาขายซอยไปก่อน
ใส่ใส่อันคือว่าเขาเจ้าตีกลับเป็นยังไงเขาเจ้าแกะเบิ่งคือว่า
เอาไปเอาเอาไปกินแล้วนั่นน่ะ
อ๋อเอาไปกินแล้วบ่โอ้ไข่ว่าสิว่าเอาอันนั้นเด้อันนี้แพ็คเท่าไหร่นี่
เอาไปกินแล้ว ซอย เดี๋ยวซอยขายไปก่อนนี่ให้เบิดนี่แหละ
ใส่
ซอยขาย
ซอยขายเสือน้ำพร้อม
จอตาแปด
สิได้ขายอยู่ตอนนี้แหละ
พาโอโอเค
อืมสิได้ขายอยู่
อันข่อยเส้นก่อนได้ปะ
มัน มันลม ลมพัดฮะ
เส้นก่อนได้ปะข่อยแบบจังไดล่ะข่อยขายเข่าวปีนี้แล้วไม่ย่อยๆก็ฝากมาบอกให้เจ้าแล้วเด้เจ้าบ่เบิ่งบ่คลิปอ่ะ
เอามันเกี่ยวเข่าเหรอ
เอากะถ้าได้เกี่ยวหลักอะมาเส้นไปกินก่อน
แล้วบอกขายเข่าแล้วมาเกี่ยวเข่า
เดี๋ยวข่อยขายเขาแล้วข่อยสิเอามาจ่ายข่อยวางสิ
โอ้ยมันจะนับแล้ว
ข่อยขายข่อยมันสิเอามาจ่ายแต่ดอกว่า เออ
เอาตั้งไร
เจ็บแต่มันก็จะคืนไล่ก็จะเครียดแล้ว
อ่าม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 าไอ้ปุ๊มาตั้งไรปุ๊
โอ้ยข่อยยังเฮ็ดเวียกบ่แล้วได้
เออตั้งไรนะตั้งตั้งไรก็
ข่อย ไปเลาะท่ออยู่
ตั้งไรแล้ว
ว่าท่อไหนท่อปลาบ่
ท่อ
มีมีโปรยังเนี่
ฮะ
เลาะท่ออยู่ข้างหลังครัว
ย เอาไปขายในคลิปนี่ก่อนมีโปรยังเนี่ย
ฮะ
ข่อยจะได้เส้นไปให้แม่ย่อย
โอ้ยโปไม่เท่านี้นึกของก่อน
มันอันเท่าไหร่มันแพ็คเท่าไหร่ป่าวงนี่
ร้อยเก้าอันนั้นอันนั้นมันบ่อันนั้น
โอ้
เออ
เอออันนั้นเนาะอันนั้นเซ็ตข่อย
มันบ่เคลียร์นะ
มันบ่
เซ็ตข่อยเซ็ตข่อยเฮ้ยอะไรล่ะเด้อพี่น้องเด้อของฟรี
มันบ่
อย่าฝากมึงขายของซอยไปก่อน
เออโอเค
เดี๋ยวไปเอิ้นพละพลังงาน
ปลาหมึกนะครับผมแพ็คละร้อยเก่าๆเป็นบ่นี่
เอาเรื่องขายกล่องมือนั่นพวก
อยู่รถเหรอ
รถแน่เลย
อันนี้บ่ อันนี้บ่แพ็คร้อยเก่าๆ
เออเออเดี๋ยวยังไปเอา
ฮะ
อันนี้บ่แพ็คร้อยเก่าๆอันนี้เขาเรียกปลาหมึกหอมบ่
เอาเราเก่าอ่ะแมน ว่าจะไปติ๊กเกอร์อยู่มึกพามึกพา
หมึก เออกับหมึกหอมเออหมึกกล้วยหมึกกล้วยหมึกหอมหมึกกล้วยนะครับ
มึงก็แม็กตัว ก็ลืมขากล่อง
อันนี้หมึกกล้วยนะครับโอ้ยตะกี้ข่อยเฮ็ดหมึกเด้ป่ะ
หืม
นี่แหละข่อยผ้าหมึกนี่แหละแต่ว่าฟีดใส่แข็งทรงนอก
บอก
อันนี้จะเขาเรียกหมึกกล้วย
บอก
อืม
เฮ้ยยาสีมาแล้ว อะไร
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ อยู่กับปุ๊แม่น้องหมิว
อ้าว
ไปไหน จะวิ่งไปไหน
อ้าว
ได้ยินแต่เสียงนะคะทุกคน ได้ยินแต่เสียง
ว่าเขาบ่ได้
นั่น
เสียงนี้มาสะเทือนนะสะเทือนวังปู่เลย
เฮาลัดทางหนึ่งผัดทางหนึ่งเนาะลัดทางหนึ่งละทางหนึ่งเนาะ
ทำมากินกาแฟ
เบิ่งพนักงานก่อน พร้อมหรือยัง
โอ้ยกระพร้อมแล้วกาแฟน่ะเอา
พนักงาน
มีอะไรมาฝาก
เดี๋ยวนะ
มีอะไรมาฝาก
เอาน้ำมันเคียงมาฝากน้ำมันเคียง กินบ่พูดละอึกพูดละอึกบ่
โอ
เอาให้ไอ้เปรี้ยวมันกินก้อยมันจะได้คึก
้ย
เออกินบ่ไป
เออ
ตอน
กาแฟเบิ่งดู
ตอนนี้มันบดเซิงเลิง
ส ลอนเลย
จะร้อนเลย
สักแรก
กาแฟอย่างเหรอ
จะร้อนเลย
หน้าตาสลอนแล้วท่านนี่บ่
ห้าโมงแรงแล้ว
โน่นโน่นโน่น
นู่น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 
แม่นาง
นู่น
หมอนอะไรนะ หมอนเกล
ข่อยไฟเจ้าไทยข่อยเด้อ
แม่นางหมอน
เออ
ยาย
เกล
เออ
ใส่กาแฟข่อยอ่ะ
กาแฟ
อืม
กาแฟคุณยูพิน
กาแฟอยู่ใส่กาแฟข่อย
อ้าวสามกล่องนะบอกอยู่
เออ
ชี้ละว่ะคือลดลงสะ
ออฟฟิศ โอซีกล่อง
เจ้าก็ลดล่องเลยแต่ว่าไม่ใช่อันนี้แม่สี่กองพันแม่
ไอเอ็นเดี๋ยวเดี๋ยวคอยโทรหาลูกพี่ก่อนว่า
ลูกพี่
ไม่ให้เรา
ต้องลูกพี่ได้
เอากับมันว่าเออลูกพี่
ถ้า
บายข่อยบ่ได้กับลูกพี่ข่อยเท่าน่ะ
เออเออหัวหน้า
หัวหน้าวะ เดี๋ยวถามหัวหน้าก่อน
เอาผู้ใดมา
มันก็ว่าอยู่
เจ้าพาผู้ใดมา
เอาผู้ใดมาอีก
จากเด้อ
อ๋อ ผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจะดีของใครอีก
เมื่อกี้นี่ก็อาหารป่า
โอ้กาแฟมาเอา
อืม
ใจดี
กาแฟนะบอกสี่กล่องจากป้ายุพิน
เอ อ
แล้วตอนนี้ข่อยจะกินกาแฟร้านนี้
โอ้
ก็เลยยินว่ามีบาริสต้ามาแต่ดอกว่า
ปาริตาพร้อมหรือยังกับมาดูถามเบิ่ง
ความตื่นไป
เออ ลายกุ้ม
แนวแกแต่มาแรง
บ้าแล้วเขาลดความอ้วนอยู่โอ้โห
แก่บ่ เออกะก็ว่าอยู่มัน
แต่ผอมลงเยอะน
เอ้ยแอดชิด
คือ
ะ
ผอมลง
ผอมวะ อันคือว่าเอามากระทกโลกมาฝากกูแน่
พัสดุใครอ่ะ
ย่าย่า
ข่อยตาติ่มมาแล้วปากกระทบลงไปตาติ่มมาแล้ว
เออ
บอกเฮ็ดหยังตาถิ่มเฮ็ดหยัง
เอ๊ะเห็นบอกว่าอะไรรอจ่ายรอจ่าย เออ
ไปแม่ย่า
สิไอ้หยัง
ย่า
ไปไปไป
ไป
ของมา
ของข่อยบ่
เอามาเอามากล้องฮะ ไปไปไป
อีหยังเดี๋ยวนี้
เอาก็บอกเขาจะเอามาพี่
ฮะ
ไปพุ่นแล้ว
เออกัน
นี่ไง
มีเงินน่ะ ไปจ่ายเงินไหม
มีกาแฟอยู่สี่กล่องป้ายุพินสั่งให้ตั้งแต่ปุ่นล่ะ
บอกกาแฟข่อยอยากกินกาแฟตอนนี้เปิดร้านดู
ห้อย
ปาริตาพุ่นแหละ
บอกเปิดร้านเจ้า
กระเฮ็ดว่าเป็นอย่างเลย
เจ้าไปไสมาเจ้าไปไสมามือนี่
กันไปบ้านลุงตาก็ไปเอาหญ้ามา
เห็น
ไป
ให้งัว
เห็นแต่ว่าวิ่งถ่ายไม่ทัน
รับจ็อบ
กันเลี้ยงงัวได้
เลี้ยงกาแฟข่อยแน่
เลี้ยงหญ้าได้อยู่แล้วสิเต้าว่าเลี้ยงหญ้า
อย่าบ่ให้เลี้ยงยาเด้บอกว่าแม่นงัว
นะ หกสิบแพ็คคุณน้อยลี
เมื่อใดล่ะ
ของเพื่อฟาง
อ้าวของเปรี้ยวกับของเอ็น
เอาไปไป
เอา
บ่แม่คน
ไปไปหาเอาของ
แล้ว
คนละอย่างบ่
โอ้ย
ของค่อยไม่ได้จ่ายตังค์
เอาว่างไปหาแล้วดิ
เอาให้ให้ให้ไปเอาอยู่ออฟฟิศเหรอพี่เสือเขาเพิ่นพิมพ์มาว่าอะไรให้ไปเอาอยู่ออฟฟิศบ่
นี่ยัง
อ่านดิ
นี่ยัง
อ่านแล้วยังงงอยู่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอบไปก่อนตี
ฝาก
บ่แล้วมันสิบ่ครบ
แล้วเมื่อกี้รถอะไรมา
ฝากถ่ายสุดหล่อเนี่ย
รอเนาะ
หล่อกว่าเก่าตัวนี้พุ่งก็หาย
คนมันรอเนาะ
คนรอเนาะ
พุ่งก็หาย
โอ้โลละพันแปดคุณเนาะเจ้าเนาะ
โลละพันแปด
มีแรงบันดาลใจ
ฮะ
เดี๋ยวจังโดนแหละ
สิว่าเกือบหาโลหรอปะ
โอ้สมพ่อ
เอามาจ้างคอยนะ
สมพ่อหลอกอะ
มาจ้างข่อยแหน่
ไม่ยังก่อน
มาจ้างข่อย
จ้าง
แม่นโลละเท่าไหร่
ไอชิโลละพันแปดได้
โลละพันแปด
โลละสิบขีดนะ
ป้าโลละสิบขีด
ปุ๊เอาให้ได้สิบกิโล เอาใจช่วย
เฮ้ยสามีข่อยก็สิย่างกันล่มสิพัดข่อยละ
หาเบิ่งเลขก่อนเข้าไป คอยกำลังรอหาเลขเด้มื้อนี้มื้อนี้พอดีขามฟัง
มื้อนี้วันพุธ
เออมื้อนี้ที่ขามฟัง หาเลขปะ
เลขอยู่ไส
เขาบ่ให้ขาม
ไม่ทางไหนขอยมีเรือส่วนโตว
บ่เห็นบ่เขาเขาว่าอยู่น่ะบ่ให้ขาม
เออไอ้ข่อยมีเรือส่วนโตวผมบ่สนใจดอก หาเบิ่งเลขกันก่อนจะไปขามฟัง
ไปหาเบิ่งเลขว่าซั่น
มีผู้ใดจุดถูกปะ
ไอชิดอ่ะเก็บขึ้นเลย
นี่หยังเอาบ้าถูกมันมาให้ข่อยเก็บคืนตัวนี้
ฮะ
โอ้
วันเจ้าได้หันวันพุธได้หัน
สีเขียวเราที่ได้ที่ได้โชคละบัดนี้
ก็วันพุธวันเพิ่นน่ะแหล้ว
นั่นไงลูกแก้ว
แสดงว่าเพิ่นออกมาตอนรับข่อยบ่
มองดูดีๆเหมือนเขาจ้องพวกเรานะ
ลูกแก้วขึ้นหลุด
เออมันอันได้มันแดดฮ้อน
ฝนตกฝนเพลินนี่ละ
โอ้อาจจะฝนตกใช่ก็เลยซอกกาวอะไรเงี้ย
วันนี้ไม่ต้องกลัวละย่าสี่กระสอบ
ยาสีกระสอบมาแล้ว
ยังเหรอ
วันพุธ
อ๋อวันนี้มีหญ้าให้น้องวัวแล้วสี่กระสอบนะคือ
ข้อยว่าข้อยสิพาขี่รถ ไปเลาะ
ตรงนี้เลข
หายห่วงได้เลยนะ
สบายหาย
ทั้งคืนใช่ไหมแต่ว่า
อ๋อนี่เหรอ
กินได้ทั้งคืน
โอ้ นี่ครับ ผมวันพุธพอดีวันวันเกิดนะครับ
แม่นหยัง
พี่น้อง ถามฟัง
ฮะอ๋อ ชื่อเขา
เออ ก็วันเกิด
ชื่อเขา
วันพุธ
ชื่อช่อง Family บ้านนาทำป้าย
อ๋อ
ต่อบันนะ
สิได
ออกมาตอนรับแล้วก็ให้เลขตัวนี้บ่เสียสื่อ
นะ
ขึ้นลงเด้อ
เด้อ
ใส
ขึ้นเริ่มขึ้นเริ่มเด้อขึ้นเริ่มเด้อสื่อเด้อเหล็กงามเด้อเด้อ
ขึ้นลงขึ้นลง
นี่บ่
เออ
จบ
เพราะว่าบางเทื่อก็ขึ้นบางเทื่อก็ลงนะ
เออ อืม
โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยแอดชิดผอมลง
สรุปแล้วสรุปแล้วหลายโตเติบ อืม
อย่างเห็นได้ชัด
บอบอมีอันจะกิน
อันนี้สรุปแล้วใช่ไหม
เปล่าเปล่าไม่ได้ลดน้ำหนักนะ
เออ
ไม่มีอันจะกิน
เส้นบาง
เออสงสัยเราจะต้อง
สรุปแล้วดิ
เอ่อดำเนินเหมือนแอดชิดแหละ
จังได
สาธุ
ขำฟังขำฟังขำฟัง
ๆอืม
เออ
มาเหรอเด้อ
อืม อ้าวแล้วไหว้อะไรอีกไหว้อะไรอีก
เนี่ยวันพุธพอดีออกมาต้อนรับ
ลูกแก้วหล่นแล้วเขาสงสัยจะได้โชคก้อนใหญ่แล้ว
อืม
ก็เป็นนาคประจำวัน
อืม ของแอดชิดเหรอ
นาคประจำวัน
อืมนั่นไง
เออเสือเด้อเสือพี่เสือเด้อเสือเสือเสือ
เออ
หนึ่งเจ็ด
เออนะ
โดย
อุ้ย
จัดทำโดยบ่าวบรรณาเพราะ FC
เออ
เออ
อืม
วันนั้นน่ะปุ๊
อิหยังอีก
อืมเห็นป่ะนี่
ป้ายทะเบียนรถปุ๊เด้อ
อันนั้น
ปู่ดำบอกแล้ว
เห็นป่ะ นี่ บอกล่องเห็นป่ะอันนั้นก็หนึ่งหกเห็นป่ะน่ะหกหนึ่งเห็นป่ะ
อืม
อืม
เออ
เฮ้ยฮะขามฟังเฮาไปเถอะ
ถามแต่เว้นแท้
ไม่มันครบแล้วบ่
คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่
เขาครบแล้ว
มีค่าถึงแปด
รับชม
อันนี้
นาที
มนโอม
คือนั่นครบเหรอบอก
ชาแนลนะ
เดี๋ยว
ตั้งกล้อง
ครับ
ยังยังเหลืออีกหนึ่งนาที
แต่ถ้า ฮอดแยกกูเลือกคำบุญแม่ปุ๊ตั้งกล้องปุ๊พ่อมั่งแต่สี่แยกกูเลือกคำบุญน่ะ
ค่อยก็ครบตั้งแต่อาหารป่ามาพุ่นละ
ตั้งหางแต่หุ่น
เอาป้าไปไหนน่ะ
อยู่ในออฟฟิศทำการทำงานตัว
เอาเราเฮ็ดเวียกบ่
บ่ได้ละแล้วเอ้าเพิ่นก็
ผู้ใหญ่ใจดีสั่งกาแฟให้เอฟซิบอก
โอ้คอยไปเอา
เออ
คอยไปเส้นปลาหมึกเพิ่นกันน่ะขายเขาวปีนี้เลยแต่เขาเดี๋ยวเอามาจ่าย
เจ้าเสียไปสู่ยายย่อยกินบ่
ผอมลงเยอะเลยนะ
ไปได้ยังอมแล้วอมไว้สักสามมือ
ซ้ำ
เจ้าผอมลง
มันบ่แม่นลูกอมได้
ฮะ
มันบ่แม่นลูกอมแล้วเจ้าเราไปให้เราอมค่ะ
แล้วว่ามันหยาบ แล้วว่ามันหยาบแล้วก็ต้อง
แล้ว แล้วกินเบิดไปเจ้าจะสิมาเอานี่
ฮะ
แล้วกินเบิดไปเจ้าสิมาเอา
เบิดก็สองมือแรกผลแล้วว่าสิอมสามมือได้สองมือเลยเบิดแล้วว่าท่านว่า
บ่แล้วให้ตาทนกินน้ำบ่
ฮะ
แล้วให้ตาทนกินน้ำอยู่บ่
กินเบิดเฮือน
มาครับพร้อมเสียง
บ่
เออ
ฮะ
เออไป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 หาปลาไป
เออเอา
คอยจะไปเอา
ค่อยสิไปเลาะท่อต่อแหละ
เอาเอาดีใจด้วย ดีใจด้วย
คอยจะไปเอาอันนี้
อ่ะผอมลงเยอะเลยนะ FC อ่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ
กรีดการ์ดเพลออีกเด้
สวัสดีค่ะ
ใส่กินกัน
จ้าปาริต้านั่นล่ะ <laughs> ปาริต้าปาริต้า
เอาทางทางอันนั้นก็บ่เก็บว่ะ